ดีครับอาจารย์วีระครับ
เชิญเชิญเชิญ
อาจารย์ครับผมอยากถามสองประเด็นครับในความคิดเห็นของอาจารย์นะครับ
อืม
ประเด็นแรกเนี่ย เอเปกเนี่ยที่เราต้องหยุดงานหมายถึงราชการหยุดนักเรียนหยุดเนี่ย
อืม
กับการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยเนี่ย
เอกชนเขาหยุดไหม ไม่เอกชนเขาหยุดไหม
มัน คุ้มค่าไหมครับ
ไม่เอกชนเขาหยุดไหม
ราชการกับโรงเรียนเอาโทษทีครับ
เอกชนไม่ได้หยุดนะบริษัทเปิดเป็นปกติเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมผมไม่รู้นะบริษัทเอกชนเขาเปิดเป็นปกติไหม
บางแห่งเขาก็หยุด
แต่ว่า
อ๋อ
อ่า
แล้วยังไงครับยังไง
คือหมายถึงว่าประเทศไทยเนี่ยต้องหมายถึงว่าในกรุงเทพเนี่ยต้องหยุดงานบางส่วนเพื่อที่จะจัดงานนี้คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับจากงานนี้ไหมฮะ
โหมันตีเป็นตัว
ในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
คุณ จะใช้คำว่าคุ้มค่านี่ในความหมายไหนล่ะ
ในความหมายของที่ว่าเราต้องสูญเสียบางส่วนไปหมายถึงว่านักเรียนต้องหยุดหรือว่าราชการต้องหยุดแล้วก็ได้รับสิ่งที่รับกลับมาคือการประชาสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็ตามในความคิดเห็นของอาจารย์นะครับ
มันไม่ใช่ประชาสัมพันธ์สิ การมีข้อตกลงอะไรที่จะมีผลต่อความเป็นไปของเศรษฐกิจในอนาคตอันนี้ มันตีเป็นตัวเงินไม่ได้นะ
แต่มาผมหมายถึงว่าจัด
คือถ้าคุณคิดเฉพาะเราเสียเงินในการจัดประชุมไปพันล้านเราจะได้เงินพันล้านวันพรุ่งนี้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
หมายถึงว่าการ หรือว่าเราต้องหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายๆส่วน
คือบ้านอื่นเขาก็เป็นแบบนี้คุณเวลามันมีประชุมอ่ะคนไปเยอะๆแยะเขาก็ต้องมีปิดที่ปิดทางอะไรแบบนี้แหละ
หรือว่ามีการ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ
ไม่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะพูดบ่อยๆเลย
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือ
เรามักจะคิด
อ่าฮะ
เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อือฮึ
คนไทยจะได้อะไรไหม ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอย่างนั้นนะพี่
ส่วน
งานอีเวนต์ทั้งหลายต้องมีไหมไม่ต้องมีเขาก็ขายของได้
คำถามนี้
บริษัทที่เขามาจัดอีเวนต์เนี่ยมันต้องทำไหมมอเตอร์โชว์ต้องมีไหมไม่ต้องมีมันก็ขายของได้อยู่แล้ว
ไม่อาจารย์ ส่วน ไม่ อาจารย์
อืม
ส่วนคำถามนี้ผมจะนำไปสู่คำถามที่สองครับอาจารย์
เดี๋ยวเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
มันลิงก์กันครับอาจารย์
ลิงก์กันเอาลิงก์กัน
คือคำถามที่สองผมคือทำไมเราไม่ไปจัดที่ภูเก็ต เมืองท่องเที่ยวที่มันกำลังแบบเงียบอยู่หรือว่าพัทยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
โอ้ facility มันไม่ได้พี่
มันจัดในกรุงเทพที่มันแบบ
facility มันไม่ได้
ขนาดบาหลีอินโดยังเพิ่งจัด G20 ไปเลยฮะ
ก็จัด G20 อะของบาหลีมันได้ของเราไม่ได้ไปมันไม่เพียงพอ เชียงใหม่โรงแรมรองรับไม่พอภูเก็ตไม่พอ ศูนย์ประชุมไม่มี ถ้าเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยเขาไปประชุมที่เชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นเขาไปกันอยู่แล้วพัทยา
อือฮึ
เขาไปอยู่แล้ว แล้วปกติอ่ะปกติเขาก็จัดที่เมืองหลวงกันนะส่วนใหญ่
แต่อันนี้ระดับผู้นำ
แต่ก็บางทีเขาก็ไม่จัดที่เมืองหลวงก็มีแต่เขาคงดูความพร้อมทุกอย่างแล้วล่ะว่ากรุงเทพน่าจะรับมือได้สะดวกที่สุดสนามบินมีสองสนาม
อืม
เบอร์เลอร์เทอร์
อืมโรงแรมห้าดาวก็เต็มอืม
โรงแรมเยอะ ที่ประชุมมีอะไรเงี้ยโรงแรมประกอบใกล้เคียงในอาณาบริเวณแล้วที่สำคัญคือเคยจัดการประชุมระดับนี้มาแล้วสองครั้ง
อื
ก็ใช้กรุงเทพก็คือการประชุม
ม
World Bank IMF กับการประชุม APEC ครั้งเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
อืม
ปี 2546
อืมอืม
อืม
ได้ครับอาจารย์ก็เนี่ยแหละครับโทรมาอยากฟังความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยนะครับ
ไม่มีความคิดเห็นนะมีแต่ข้อเท็จจริงไม่มีความคิดเห็นอะไรเลย แต่คำถามแรกที่คุณชอบถามกันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องถามนะ ประเทศไทยจะได้อะไร ผมจะได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมจะได้อะไรผมแค่ว่าประเทศไทยจะได้อะไรจากการจัดประชุมครั้งนี้ที่ผมบอกว่าการประชาสัมพันธ์
นั่นน่ะสิคุณว่าจะได้อะไรล่ะไม่คุณคิดว่ามันจะต้องได้อะไรล่ะมันถึงจะพอใจกันเนี่ย ไอ้พวกนี้มาเอาเงินมาให้กับเราคนละ100 ล้านเหรียญเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์คือที่อาจารย์บอกว่าการจัดประชุมเนี่ยมันเป็นข้อตกลงใช่ไหมฮะแต่จ่ริงๆมันจัดที่ไหนมันก็ได้ข้อตกลงเหมือนกันแต่ว่าผมหมายว่าจัดประเทศไทยเนี่ยก็คือแบงคอก
ใช คนละประเด็นละคนละประเด็นละไม่ใช่ว่าจัดที่ไหนก็ได้ข้อตกลงเราเป็นเจ้าภาพเราเป็นประธานเรามีสิทธิ์จะเสนอหัวข้อที่เราน่าสนใจให้คนอื่นยอมรับด้วย
เอเปก ใช่ไหม
ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพเราจะไปเชิญ มกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียที่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาได้เหรอ
อืมอืม
สีเจิ้นผิงมาคุณไม่มีปัญญาคุยกับเขาหรือจะเอาอะไรจากจีนนะ
อืมอืม
เรื่องแบบนี้มันต้องมาพูดกันบนเวทีเหรอ ใช่ไหม การที่ผู้นำเขามาเจอกันเนี่ยมันมีเรื่องเขาเรียกว่าเครื่องเคียง มีเรื่องประกอบที่มันไม่เป็นวาระ อยู่ด้วยทั้งนั้นแหละ ขอให้ช่วยอันนั้นกระซิบบอกอะไรต่ออะไรพวกนี้เขาก็ไม่บอกต่ออะไรเงี้ยพวกนี้เขาไม่ต้องมาพูดกันหรอก
อืมอืมอืม
เหมือนกับคุณคุยกับ คุณไปหาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เขาช่วยคุณต้องประกาศอะไรด้วยเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันมีอำนาจของแต่ละคนเข้าใจไหม ผู้นำประเทศเขามีอำนาจแล้วเขาสามารถที่จะหลิ่วตาสั่งนู่นสั่งนี่ได้
อืม
ใช่ไหม จะทำอย่างนั้นได้ไม่ใช่โทรศัพท์คุยกันมันก็ต้องมาพูดกันใกล้ๆบางทีชอบพอเป็นการส่วนตัวคุณเคย favor ใครในชีวิตไหม สนิทมากขออะไรก็ให้คุณมีไหม
ก็มี อือฮึอือฮึ
มีไหมมีไหมอย่างนั้นมีไหม
มันก็ต้องมีบ้างนะอาจารย์เนาะ
ถ้าเกิดคนไม่วิสาสะกันมัน จะเกิดความสัมพันธ์ที่จะกล้าพูดกล้าบอกอะไรบางเรื่องเหรอคุณ อันนี้มันเป็น human นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระดับมนุษย์ต่อมนุษย์ที่เป็นผู้นำด้วย
อืม
มองอะไรอย่าไม่มองแบบ <laughs> โอเคเนาะ
โอเคโอเค
ครับครับครับขอบพระคุณ
โอ้โหวันนี้ผมเจอ3สายคุณณัฐพงศ์แต่ละสายสุดยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอด คุณศักดิ์สายสาม
คุณศักดิ์ครับคุณศักดิ์